โอ้ย
เอาไปใส่มาเสีย
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยช่วยหญิงด้วย
หนีรำคาญบัว โอ้ยซอยแน่ไอ้เหี้ยนอนแล้ว เมียบอกว่าหญิง ลุกขึ้นเนื้อหญิง ไปนี่ไปถมเลย
ไปไหน
ไปปิดน้ำปิดแล้วบ่ ปิดแล้วปิดน้ำแล้วบ่ ถอยบัวถอย ไปสั่งไปเดินหน้าแล้ว นึกว่าสั่งเดินหน้านะ อาชีพอืม อาชีพ อะไรลูก อะไรลูกนก บัวมานี่บัว ไอ้ชนอันนี้ทีเสาดังกึ่งๆเลยนะ มามาเร็ว มาเร็วมาเร็ว ไปเยี่ยมพี่การป่ะ ฮะ ไปเยี่ยมพี่การป่ะ ครับผมไปเยี่ยมพี่การ การเกษตรทำอะไรอยู่อ่ะ เออ มานี่ ของเขาเป็นแสนเลยลูก แต่มันจะเจ๊ง บัวบัวบัวแค่เดินผ่านก็เจ๊งแล้วครับ มาดิ บัว แม่บอกพูดพ่อกับบัวครับ บัวครับลูก บัวลูกบัว มานี่เร็วลูกคนเก่งเร็ว คนดีของพ่อลูกเร็วอย่าดื้อเลยลูกมานี่เร็วลูก มาหาพ่อลูกเร็ว บัวครับบัวไปพังเลยอ่ะ บัว บัวครับลูก ครับถอย ถอยบอกเลี้ยงช้างก็เหมือนทหารนะครับ ถอย เฮ้ย ถอย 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 การบอกเสียวสลังแวบเลย เห็นบัวมาการบอกเสียวจังเลย อืม อืม โซ่มาถับมาจับกล้องหน่อยโซ่ เอาบัวผูกแล้ว โอ้ย โนวะอ่ะมันดี โน โนหนีบัวนะ บัวก็ตามใช่ โซ่จับหน่อยโซ่ อืม เฮ้ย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 บัวตามผู้หญิงดีว่ะเฮ้ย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 ผู้หญิงก็หนีดีว่ะเฮ้ยเฮ้ยเสร็จแล้วจนมุมเธอจะไปไหนจ๊ะ มาเล่นด้วยกันซะดีๆ หืมหืม หืม ว้าย แง่แง่ โอ้โหรถไม่แรงเลย บัวรถเลยไม่แรงเลย โนแรงกว่าโอ้โหโนเริ่ม อย่านะ โนไม่ยอม โอ้โห ไล่บีครับ ไล่บีแล้วทำไงดี หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมอะติ้วโอ้โห การการ มอไซค์คันสีดำเนี่ย คาดว่าน่าจะ น่าจะใกล้มือโนนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหวิ่งตามกันแล้ว โอ้โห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  โนเครียดแล้ว ดูพี่บัวเรายังมีความพยายามนะครับ น้องไม่อยากเล่นด้วยลูก เราเราเข้ากุมา มาโนมาเดี๋ยวเอาให้มา เดี๋ยวเอาบัวไปผูกกันครับ ผูกตรงนี้นะวันนี้ มาเลยมามา เอา มานอน มา ไปถึงมาลูก มา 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 โอ้ทีนี้โนจะขึ้นเอง แต่กี้โนแล้วไม่ขึ้น อันนี้ ถอยอ่ะ ถอย เอา มากระสันแบตหมด การการ
ขับมอไซค์แล้ว
โซ่เขียนหน่อยการหน่อยท่าน อืม อ้าว ตะกี้ยังดำๆอยู่เลย กลายเป็น อะไร หมุนอกโลกซะงั้น กลายเป็นพลายบัวบาน อืม อะไรก็สั่งกันนอนแล้วครับ อืม ไอ้เหี้ย จับขา จับขาการดึงอีก เจอการสั่งนอนเข้าไป เรามาดูบัวนะ อืม อืม โอเคครับฝากกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ